ไหมโหนกระแสอ่ะ เฮ้ยคุณไปดูดีๆนะไอคนเนี้ยมันเก่งมากเลยนะเว้ยผมเคยฟังเรื่องเล่าของคนที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งที่เขาเอาไปทำหนังอ่ะ ไอ Catch Me If You Can อ่ะคล้ายๆกับไอฮอตนี่เลยนะ เฮ้ยมันมีความสามารถนะคุณลองดูดีๆอ่ะ มันหลอกคนมาได้ยังไงมันไปโดนจิตโดนใจด้วยสายตาด้วยคำพูดด้วยความที่เราอยากจะได้มันมีสิ่งล่อใจมันเก่งของมันนะเฮ้ยถ้ามองมันเก่งนะแต่โอเคคุณใช้ในทางที่มันไม่ดีไปล่อลวงเขาทำให้เขาเสียทรัพย์แต่ถ้ามองอีกมุมมันเก่งนะคนพวกเนี้ยโกหกตาใสเลยนะเว้ย เก่งนะมึง คนพวกนี้แหละแต่มันจะมีอาการ บอกว่ามันมีอาการจิกๆหน่อยอ่ะ ผมเคยฟังเรื่องเล่าอย่างเงี้ยจากญาติแฟนผมด้วยเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆแบบเนี้ย แล้วมีคนมากันเต็มเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาง่ายๆเป็นคนธรรมดาคุณใส่ทองไปเส้นนะสมมุตินะคุณใส่ทองไปเส้นหนึ่งอ่ะ เส้นแบบทองก๊อปอ่ะทองปลอมอ่ะมีใครกล้าเช็คคุณเหรอคุณใส่ทองปลอมคนมันกล้าเช็คเหรอถามจริงอ่ะคุณกล้าเช็คเหรอคุณแบบเฮ้ยทองจริงปะวะอะไรเงี้ยแต่คุณไม่กล้าไปถามว่าหรอกว่าทองปลอมหรือเปล่าถ้ามันไม่แบบไม่ดำขึงตะลึงมาเลยนะแล้วพวกนี้เลือกใส่ทองเป็นด้วยแล้วสร้างเรื่องเก่งแล้วชอบไปถ่ายรูปชอบไปรู้จักคนนั้นคนนี้แล้วเราก็มักจะเชื่อคนแบบนี้ซะด้วยไง แต่ผมก็ไม่เชื่อแล้ว <laughs> ผมไม่เคยเชื่ออยู่แล้วนะ ตกลงเสียงไม่เบานะ โอเค ถ้าดูเป็นประสบการณ์ก็โอเคแหละแต่ถ้ามองเขาเก่งนะ แล้วก็เราก็ต้องกลับมาดูตัวเราด้วยว่าเฮ้ย ทำไมผู้หญิงเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นด้วยสภาวะที่เขาถูกบีบด้วยแหละเขาถูกบีบด้วยหลายทางนะมันรู้จักบีบคนเนี่ยนะมันเอางานแต่งงานมาบีบคนมันสร้างเรื่องสร้างใครมันจะนั่งนึกไอ้เหี้ยสร้างเรื่องว่าชวนไปแต่งงานใครมันจะนึกไปฝันวะ ถูกป่ะไปทำเรื่องนี้ไปโอนเรื่องนี้อะไรตุตะเลยอ่ะแต่เราก็ไม่กล้าขอดูเอกสารขอดูสัญญาขอดูตั๋วอะไรที่มันบอกว่ามันว่ามันจะทำให้มันว่ามันจะทำให้เราไม่เคยขอดูเอกสารมันเลยอ่ะ ทีนี้ของพวกนี้ถ้าคุณเจอคนพวกนี้คุณแก้ง่ายเลยขอดูเอกสารหน่อยอ่ะและตรวจสอบต้นทางอ่ะแค่นี้คุณก็รู้แล้วนะครับ แต่เก่งผมยอมรับเลยเฮ้ยคนพวกนี้เก่งโกหกตาใสมันมีฝีมือของมันแต่คนพวกนี้จะเป็นคนอีกลักษณะหนึ่งนะครับให้เรารู้ด้วยว่ามีในสังคมจริงๆคนแบบนี้นะครับแต่เราอย่าไปคาดหวังคือถ้าเราไปโลภมันเหมือน call center อ่ะเราอย่าไปโลภนะครับเราต้องรู้เท่าทันเราต้องรู้จักตรวจสอบเราต้องรู้จักเช็คเหมือนที่ผมบอกอ่ะ คุณถามเลยคุณจะถามผมก็ได้100 ครั้งพันครั้งก็ได้ ครูครับครูขายของแท้หรือของก๊อปครับผมจะตอบคุณพันครั้ง100 ครั้งเลยผมขายแต่ของแท้เท่านั้นครับ คุณถามเพื่อความมั่นใจได้เลยครั้งที่100ครั้งที่1,800เพื่อความสบายใจของคุณแล้วคุณจะได้แคปไปด้วยไงแคปไว้เฮ้ยนี่ของจริงปะวะของจริงเวลามีเรื่องมีราวสมมุติว่าผมส่งของก๊อปไปให้อย่างเงี้ยคุณเอาแคปแชทตัวนี้ไปบอกได้เลย เป็นความสบายใจคุณผมสบายใจด้วยสบายใจเลยเพราะผมขายได้ของแท้เท่านั้นราคามันเลยเป็นแบบนี้ไงคุณไม่ต้องสะดุ้งเฮ้ยทำไมครูขายมีดราคาแบบเฮ้ยผมไปดูในแอปแม่ง150เองอะครูคุณไม่ต้องสะดุ้งคุณมาดูก่อนของมันไม่เหมือนกัน คุณมาดูก่อนหรือคุณไม่แน่ใจเอ๊ะทำไมช่องคนมันน้อยจังพี่โทรมาเลยเบอร์โทรอยู่ข้างล่างถ้าโทรไปจะฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับฟูครูแว่นครับผมอะไรเงี้ย <laughs> คุณจะได้มั่นใจฟังเสียงแล้วคุณจะรู้แหละตัวจริง ตัวจริงตัวจริงเป็นไงตัวจริงจะมีหูซ้ายข้างเดียวอ่ะคนนั้นแหละพี่คนนั้นแหละที่หูซ้ายข้างเดียวอ่ะนั่นแหละ